ครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับ มื้อนี้ก็สิพาเข้าครัวรอบเด้อพี่น้อง และอาหารก็สิเมนูตามมีตามเกิด อันนี้ก็จะเป็นหอยแมลงภู่ครับ ผมแกะไว้ได้ น้อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะเฮ็ดเมนู จัดเมนูจะสิลองผัดเบิ่ง นี่ผัดแนวใดล่ะมันสิแซ่บสิลองเบิ่งครับบ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อ อันนี้ก็เป็นแตง แตงนี่ก็สิผัดอีกเมนูหนึ่งครับ เนาะ มีไข่ฟองหนึ่งเหลือในตู้เย็น เน่าสำหรับบุญนี่ครับ ลองเบิ่งครับ เก็บไหลเหี่ยวๆในตู้เย็นคือกัน สิมาไปใส่กันนี่ล่ะ นี่ก็หอมหัวใหญ่สีกหนึ่ง ไปมันสิเป็นผัดอิหยังมื้อนี้ไปเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะครับบ่มีหยังครับเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำมันจักหน่อยก่อนครับ พอได้เคี่ยวกระเทียม เออพี่น้องเลยโอ้ แห้งหน่อยแห้งย่อย มาเหียจับ ใส่หอยลงไปก่อนครับ สิยิบยังก่อนพี่น้องเลย นะครับ นี่เป็นน้ำมันหอยครับ เสียดายว่าไรแล้วมันจะเค็ม เพราะว่าหอยกับหน่วยอยู่แล้ว ทอดปลาเจียวครับ ผงปรุงรสครับใส่จักหน่อยด้วยครับเด้อใส่หลายแล้วมันจะแซ่บ ใส่จักหน่อยใส่จักหน่อย ตามทรายครับใส่จักหน่อยครับ ใส่หลายเท่ามันสิหวาน มันจะเป็นผัดหยังดอกพี่น้องเลย ลองเบิ่ง ผม บ่จักแนวที่เฮ็ด หอมก็บ่มีครับบ่ได้ไปตลาดพี่น้องเอ้ย ใส่หอมแนวใดมันสิแซ่บ ผู้ใดฮู้ก็ บอกมาเด้อครับเม่นมาแหน่ ผู้ใดฮู้วิธี อัน ผมคิดบ่ออกครับผมเลยเอา อันนี้มาใส่ แกมัน ใส่พอมันมันมีหอมครับ บ่ได้ไปตลาดถ้าอยากไปตลาดซื้อโหระพามาใส่เนาะ แซ่บบ่จักพี่น้องเลย ตัวนี้ก็ ตื่มไปมันบ่มีหอมครับ ถือกันอยู่บ่ บ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่เคยเฮ็ด ต้องใส่น้ำบ่ อย่ามันแห้งครับใส่น้อยหนึ่งครับ เติมน้ำน้อยหนึ่ง อย่ามันแห้งไหมอย่ามันบ่อร่อย หอยแมงภู่ ผัดน้ำมัน <laughs> ผัดน้ำมันหอย สิแม่นตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิซื้อนั่นล่ะ เดี๋ยวผมชิมมึงรสชาติมึงก่อน โอเคบ่ โอ้แซ่บอยู่ครับ ปรุง แป้งนัวยังติดอยู่น้ำตาผี <laughs> อ่ะโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่จานไว้เท่านั้นตัว เอา เอามาต่อเมนูสองครับ โอ้พริกพริกมันมาหลายอยู่ครับ ใส่พริกเลย มันเป็นจะได้ดอก ใส่เรื่อยเลยนะครับ อันนี้เปิดแก๊สลืมลืมลืม ลืมเปิดแก๊สพี่น้องเอ้ย ผม คือสิบ่ใส่น้ำมันดอกครับเอาน้ำมันเก่าเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่แตง ใส่หอมลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำมันหอย อันนี้ก็จะเป็นปลาฟ้าเขียวครับ ที่ไม่หมอก่อนพี่น้องเอ้ยไม่ได้คน ใส่แห้งครับ ตัวนี้จะเป็น ผัดแตงครับ เมนูแบบ ผัดแบบบานๆ แตงผัดน้ำมันหอย จะเอด้วยไข่น้อยหนึ่งครับ เนาะ ไข่ฟอง พอดีมันมีไข่ฟองพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดดอก ลองเบิ่งเผื่อมันแซ่บ แม่นบ่พี่น้อง โอ้คืออยู่พี่น้องคืออยู่ มันหอมแหม ลืมพี่น้อง แจ้น้ำตาลจักหน่อยครับ ปรุงปรุงรสก็บ่ได้ใส่ลืม หอมครับใส่ลงไปเลย เพราะมันจบไปเลย เติมน้ำน้อยหนึ่งครับ เติมน้ำพอเอาจบ โอเคครับ เรียบร้อยครับ นะ ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย หอยแมงภู่ ผัดหอม ผัดหอมเนาะ ผัดหอมกับ อ่าอิหยังก่อเพิ่นเอิ้น น้ำมันหอยผัดหอมน้ำมันหอย วาสนะบอกง่ายๆนะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นผัดแตง ครับผัดแตง แบบง่ายๆบ้านๆนี่แหละครับมาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์เลยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ